คำสาปบนดอยสูง เรื่องนี้ เกิดขึ้นกับครอบครัวชาวเขาครอบครัวหนึ่ง ในปี 2500 ต้นๆ ในอดีต แถบสวนไร่นาของชาวเขาส่วนใหญ่ จะอยู่ห่างจากหมู่บ้าน ลัดเลาะไปตามไหล่เขาไกลบ้าง ใกล้บ้าง เพราะเนื่องจากพื้นที่ที่จะปลูกพืชได้ดีๆนั้นหายาก แต่ละครอบครัวจึงต้องเดินเข้าป่าลึก เพื่อถากถางจับจองกันเอง ตามกำลัง เมื่อพืชผลเจริญงอกงาม ด้วยระยะทางจากบ้านมาไกลมาก จึงเกิดความระแวง ว่าแขกไม่ได้รับเชิญจะมาเก็บเอาผลผลิตไป จึงได้มีพิธีกรรมบางอย่างเกิดขึ้น เริ่มจากการเตรียมสำรับกับข้าว ของคาว ของหวาน และเหล้าสำหรับเซ่นไหว้จนครบแล้ว จึงเริ่มการสวดด้วยคาถาอาคม ที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น คาถานั้นเป็นคำสาปแช่งให้ผู้ที่เอาของจากไร่โดยไม่ได้รับอนุญาต มีอันเป็นไป หลังจากนั้น หัวหน้าครอบครัวก็จะสั่งคนในบ้านว่า ห้ามกินของในไร่เป็นอันขาด จนกว่าจะถึงฤดูเก็บเกี่ยว แต่แล้ววันหนึ่ง ก็เกิดเรื่องขึ้น ครอบครัวนี้มีลูกหลายคนและหลายวัย เด็กชายตัวเล็กๆ ติดตามพ่อแม่ไปทำงานในไร่ ทั้งพ่อทั้งแม่ มัวแต่ยุ่งกับงานในไร่ จึงไม่ได้สนใจลูก ฝ่ายลูกชายที่มัวเล่นเพลิน ด้วยความหิวจึงคว้าเอาพุทราผลหนึ่งเข้าปาก และตามด้วยอีกผล ด้วยความเอร็ดอร่อย จนกระทั่งเย็นย่ำ สามพ่อแม่ลูกจึงเดินทางกลับเข้าหมู่บ้าน เมื่อภรรยาหุงหาอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็เรียกทุกคนล้อมวงกินข้าวกัน หลังจากกินข้าวไปได้ไม่นาน ลูกชายคนเล็กก็ล้มลง ตัวโกงตัวงอ ปากร้องว่าปวดท้อง ปวดท้อง ปวดท้อง แม่ตกใจรนลาน รีบไปหายาสมุนไพรแก้ปวดท้องมาให้กิน แต่อาการก็ยังไม่ทุเลา คนเป็นพ่อเริ่มเอะใจว่าไม่น่าจะปวดท้องแบบธรรมดาแล้ว ในใจได้แต่นึกว่าขออย่าให้เป็นดังที่คิดเลย ทนไม่ไหวเต็มที จึงเอ่ยปากถามลูก ตอนกลางวันนอกจากข้าวที่เตรียมมา แกไปกินอะไรเข้าไปอีก ลูกชายฝืนใจตอบอย่างยากเย็น พุทรา พุทราที่ไหน ลูกชายตอบไปว่าในไร่เรา พ่อใจหล่นวูบ เป็นดังที่คิดซะแล้ว พ่อจึงรีบเตรียมของจำเป็นสำหรับไหว้ แล้วคว้าไฟฉาย วิ่งไปในไร่ทันที หนทางไปในไร่มืดสนิท มีแต่แสงไฟฉายนำทาง วูบวูบวาบวาบ เหนื่อยแทบขาดใจจึงจะถึงไร่ วางเครื่องเซ่นลงจัดแจง ใจยังเต้นตุบๆ ปากแทบจะท่องคาถาไม่เป็นคำ หลังจากว่าคาถาคลายคำสาปแช่งเสร็จ เชื่อว่ามนต์นั้นถูกคลายแล้วอย่างแน่นอน จึงเก็บข้าวเก็บของเสร็จ วิ่งอย่างไม่คิดชีวิตกลับมาบ้าน เมื่อถึงบ้านก็กระหืดกระหอบขึ้นบันได ถามภรรยาว่าลูกเป็นอย่างไร ภรรยาหันหลังให้ เห็นแต่หัวกับเท้า ลูกพาดอยู่บนตัก ลูกเราเสียแล้วพี่ คนเป็นพ่อน้ำตาคลอเบ้า แข้งขาอ่อนลง เขาช้าไปแล้ว ใจได้แต่คิดแต่โทษ ว่าช่วยลูกชายไว้ไม่ได้ จึงปล่อยโฮตามแม่อีกคน ร่างของลูกถูกคลุมด้วยผ้าขาว บนหัวนอนมีโคมน้ำมันก๊าซจุดไว้ทั้งคืน พอรุ่งเช้า ญาติพี่น้องก็ช่วยกันจัดพิธีฝังศพตามมีตามเกิด ด้วยบรรยากาศที่แสนจะโศกเศร้า ครอบครัวหนึ่งต้องสูญเสียลูกชาย ด้วยความคับแค้นใจ พืชผลในไร่กับชีวิตของลูกชาย หากแลกได้คงไม่เอาอันใดนอกจากชีวิตของลูกตนเอง ทั้งนี้ หากใครเจอดอกไม้สวยๆ หรือว่าผลไม้งามๆที่ไหนสักแห่งบนเขา แล้วคิดจะเด็ดมาชิมหรือชมแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าอาจมีคำสาปของพ่อเฒ่าชาวเผ่าผู้หวงแหนแฝงอยู่ ก็เป็นได้